เอาละครับ ไม่ต้องแปลกใจไปนะฮะว่าทำไมผมหันหลังให้กล้อง ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ขาผมกำลังสั่นเพราะว่าผมนั้น <laughs> ผมกำลังไต่กำแพงอยู่ ผมคือนินจา ต่อจากนารูโตะก็มีแต่ผมนี่แหละโมโนโนโตะ ผมลืมชื่อ map ตลอดเลยเนี่ย Star Ninja ไม่มี Legend นะครับ Star Ninja Simulator นี่คือเหล่านินจาที่อยู่ในเมืองแห่งนี้ ขอให้เราเปิด craft ดาวกระจาย เลื่อนมา โอ้ เป็นดาวกระจายระดับ2 damage 8 นี่มัน map รวมของนี่เอง ใช่ไหมเนี่ย map รวมสิ่งของ map รวมดาวกระจาย แล้วถ้าเกิดรวมเข้าไปอีกล่ะ กลายเป็นระดับ3โอ้โห แล้วผมมีกี่อัน ผมมีแค่อันเดียว กลายมาเป็นอันนี้แล้ว นี่เป็น map นินจาที่ฝึกทักษะการ craft อาวุธ หรือว่าดาวกระจายนั่นเอง เฮ้อ เป็นยังไง โดนไปหนึ่งอัน ได้เงินด้วย ยังไม่จบปาไปอีก ปาช้าจังเลย นินจาที่ดีนั้น <laughs> จะมาแย่งเราทำไมเนี่ย อันนี้คืออะไร เปิดปิด speed นินจา speed 200 Robux เดี๋ยวก่อน เล่นยังไง เรายังไม่รู้ ได้เงินมา 111 บาท ดาวกระจาย 16 แล้วก็ gem 260 เราใช้ 299 gem ในการซื้อ ไม่ใช่ เพิ่มความจุ 299 เพิ่มความจุ เพิ่มช่องใช่ไหม ส่วนอันอื่นเราได้มาจากไหน ครับ อ๋อ โอเค ใช้ 40 เยน เยนคือหน่วยไหน หน่วยอันกลางอันนี้ใช่ไหม หน่วยเหรียญ 40 เหรียญในการ craft ดาวกระจายธรรมดาอันหนึ่ง แล้วก็เอามารวมกัน ตามแบบเมื่อกี้เลย รวม เก็บเงินมา craft ดาวกระจาย แล้วก็มารวม โอเค ได้มา2อันปาได้2ครั้ง คราวนี้ ได้มา 88 ได้เงินน้อยฮะ เงินเหมือนจะได้น้อย น้อยมาก 2 อัน แล้วก็มารวม อีก ไม่ได้ละ ช่องเต็ม ต้องรวมอันนี้ก่อน กลายมาเป็นแบบนี้ ระดับ 4 นะฮะ อ๋อ ถ้าเกิดรวมแล้วคือได้โบนัสด้วย อ๋อ มีอัตราการ craft ด้วยฮะ 1 2 3 แล้วก็รวมอันนี้ นี่ แล้วก็ craft ปกติมาอันนึง อีกอันนึงได้ไหม ไม่ได้ เงินหมด โอเค แล้วก็เก็บเงิน นี่กระโดดด้วยเป็นไง แรงขึ้นฮะดาวกระจาย โซนต่อไป unlock เมื่อครบ 7 ดาว เลเวล 7 star ที่หน้าร้านค้ามีอะไรบ้าง มี boost ใส่ได้ 5 อัน ราคาก็ไม่ได้สูงมากนะฮะ ใส่ได้ 5 อัน 199 Robux เอามา อันนี้คือเดินเร็วขึ้นฮะ ต้องใช้ ไม่มีการแบบปาเร็วขึ้นเหรอ boost ปาเร็วขึ้น ปาช้ามากเลยนะ เรียบร้อย อ่ะเร็วขึ้นฮะตอนนี้ มารวมหน่อย รวม แล้วก็ขยายช่อง ขยายได้อีกหนึ่งไหมหมดแล้ว craft มา craft มา โอ้ได้นี้อีกแล้วรวมไป เบอร์4นะครับ เบอร์1เบอร์1 2อัน นะแล้วก็รวม เป็นเบอร์3ไปเป็นเบอร์4เบอร์4รวมเป็นเบอร์5ที่เหลือก็ craft มา รวม ถึงว่าล่ะทำไมมีระบบ auto หัวใจคือการเน้น craft รวมดาวกระจายให้สูงขึ้นเรื่อยๆ craft แบบคูณ3คือผมไม่ต้องกดเลย เขารวมให้ใช่ไหม เย้ auto craft auto merge ทำงานไหมทำงาน อ๋อต้องรอให้ครบขีดก่อน ใช่ไหม ถึงจะรวมเอง อ้าวแล้วนี่ทำไมไม่รวมล่ะ เข้าใจแล้วคืออันที่เราใส่อยู่จะไม่รวมให้แค่นั้นเอง ถึงว่าล่ะ อันที่เราใส่อยู่จะไม่รวมอัตโนมัติฮะ ตอนนี้ได้ระดับ5มันก็ยังช้าอยู่ดีนะเนี่ยรวมไปอันนี้รวมไปเลย ระดับ4รวมไประดับ5รวมไป6กับ6เป็น7นี่ระดับ7มาแล้วไปโซนต่อไปครับ โซนนี้7ดาว อันนี้เลยเนี่ย Lucky Craft What ที่ Craft โซนนี้มีไหม มีไม่ใช่อันนี้คืออะไรเนี่ย Boss โอ้โห 190,000ฮะ เป็นที่ FK Farm ใช่ไหม แทบไม่ลดเลือดแทบไม่ลดไปก่อน ไม่มีเหรอที่ craft โซนนี้ แล้ว Lucky Craft อ๋ออยู่นี้ฮะ Lucky Craft ใช้เงินในการเพิ่มโอกาสที่จะ craft เป็นระดับต่างๆ ถ้าจะเป็นระดับ3ก็คือเพิ่มอันนี้ไปเพิ่มอันนี้ไปเพิ่มอันนี้ไป มีโอกาสที่จะเป็นอันนี้คือ 6% นะ เข้าใจแล้ว เพิ่มโอกาสของแต่ละอันเงินหมดครับ ได้มา 2,500 ไปกลับไป craft หมุนตัว teleport โอเคฮะปลดล็อกมาอีกช่องหนึ่ง เริ่มแพงขึ้น auto merge รวมช้ามากดูฮะกว่าจะมา รวมช้าจริงๆเลเวล4เลเวล4เลเวล5โอ้โห รวมเองเร็วกว่าเยอะครับไม่น่าซื้อเลย อันนี้อ่ะฮะเลเวล3ไป4 5ไป6ไป7 7ไป8ครับ เย้เลเวล8มาแล้ว มาเลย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  รวมไปรวมไป <laughs> เลือดไม่ลดเลย เลือดแทบไม่ขยับ ตอนผมมามันก็เท่านี้อยู่แล้วนะ แต่ว่าโอเคไม่ต้องเดินยืนเฉยๆฮะ รอฟาร์มไป เพิ่งจะลดไป10,000ได้เงินมา 3,500 โอเค ไป craft ก่อนจะได้ไม่เสียเวลา กลับไป craft ที่บ้านหมุนตัวเข้าไป รวมไปเลยรวมไปเลยอันไหนรวมได้รวมไปเลยครับรวมไปเลยครับ ไม่ต้องเกรงใจครับผม ครับมาฮะแล้วก็รวมไปครับรวมไป เป็น map ที่ต้องฟาร์มหนักมากแต่ช่วงแรกเลยนะฮะ รู้สึกว่ามันเก็บค่อนข้างยากไม่ค่อยมีทางเลือกเท่าไหร่คือต้องฟาร์มอย่างเดียวพลิกแพลงอะไรไม่ค่อยได้มากนะฮะ หรือว่ามันมีตรงอื่นที่แบบฟาร์มง่ายกว่านี้อ๋อบอสตรงนี้ก็มี เพื่อนฟาร์มกับตรงนี้ ได้มา 6,000 ไอ้ 8,000 รวมต่อรวมเลยรวมไป เป็นเบอร์9แล้วฮะ เราต้องการระดับ10เพื่อไปโซนใหม่4กับ4 5กับ5 6กับ6 7กับ7อ่ะได้8มาอันนึง โอ้โห <laughs> ต้องรวมให้ได้8อีกอันนึงแล้วก็รวมให้เป็น9แล้วก็9รวมกับ9เป็น10นะฮะ คือ10อันเดียวด้วยนะ เอาสิเอาสิเอาสิ มันน่าจะ auto merge เร็วกว่านี้นะอันเนี้ยน่าจะกดปุ๊บแล้วรวมหมดเลยแต่ว่ามันมีแค่5อัน เพราะฉะนั้นน่าจะเหมาะกับการที่แบบมีช่องเยอะๆนะฮะ แล้วก็ craft มาทีเดียวตุ้มหนึ่งเลยแล้วก็กดรวมกดรวม มันน่าจะเหมาะกับตอนนั้น ไม่กล้ากดเพราะมีอยู่แค่5อันเอง กลัวเปลือง8กับ8 9กับ9เป็น10เย้ ระดับ10แล้ว ทีนี้ก็ craft อันอื่นออกมาใช้ก่อน มีแค่อันเดียวที่เป็นระดับ10เบาหวิวเลยอันอื่น มีดาวกระจายระดับ10อันหนึ่งโอ้โหทีเดียวเพื่อนยืนนิ่งเลย เพื่อนบอกเฮ้ยแย่งทำไมเนี่ยไม่ได้ตั้งใจเพื่อนเดินผ่านก็ปาเองมาโซนใหม่ มีอะไรให้เล่นอีกบ้าง Lucky Merge โอ้โหมี Lucky Merge ด้วยเหรอ คือแบบมีโชคในการรวมอาจจะรวมเป็นเลเวลที่สูงขึ้น เพิ่มโชคในการรวม อ๋อใช้อันนี้แทนครับ มีโอกาส ที่จะรวม3ดาวกับ3ดาวเป็น6ดาวได้เลย ใช้เจม อ๋อมันเพิ่มมาเรื่อยๆครับ มันเพิ่มขั้นมาเรื่อยๆ รวม1กับ1ให้กลายเป็น ระดับ4สัก 50% ได้ไหม มันจะได้ข้ามไปเลย ไม่อย่างนั้นมันช้า เพิ่มช่องมาครับ หมดแล้วได้แค่นี้ รวมไปรวมไป นี่มันต้องอย่างนี้อย่างนี้ ไป รวม จับคู่ จับคู่ รวมซะ6กับ6นี่8กับ8เป็น9ครับ9กับ9ไป10ได้อีกอันหนึ่ง ตรงนู้นต้องการ12ใช่ไหม เราแค่10ก่อน แค่10ก่อน <laughs> มันเริ่มจะไปไกลแล้ว ผมลืมมันอัพอันนี้ได้ Lucky Craft โอกาสที่จะออกมาเป็นระดับ3เลย ลด 50% มีงี้ด้วย ฮะ เงินหมดเลย <laughs> เงินหมดแล้ว มันไม่ออกมาอันดับ3อ่ะ6 3 4 4กับ4 6กับ6เป็น7 7กับ7นะฮะ ได้8มาอันหนึ่ง โอเค ไปฟาร์มเงิน มาเอ้ยทำไมราคาขึ้น43ทำไมราคามันขึ้นอ่ะ ตอนแรก40ใช่ไหม6กับ6 7 7กับ7 8 8กับ8เป็น9กับ9เป็น10เย้ แค่นี้แหละ เลเวล10 10อันนะฮะโอ้โห เป็น map ที่มันไม่ค่อยมีทางเลือกเท่าไหร่ คือฟาร์มแล้วก็มารวมอย่างเดียว ตัวช่วยอื่นก็คือการเพิ่มโชคจากเงินในเกมแล้วก็มีใช้อัญมณีนิดหน่อยนะฮะ โอเคฮะ นี่คือ Star Ninja นะครับ map รวมดาวกระจายนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ